ฟิตเนสเนี่ยฮะแบบตื่นมาปุ๊บฟิตเนสนี่เป็นเรื่องที่เกดรักมากนะทุกวันตื่นมาแล้วเกดนะ แล้วก็ อันนี้คือประชดครับ พอรู้ว่าตอนเช้าเนี่ย
อะไรนะ
ใช่ไหมฮะ
ประชดประชด
ใช่คือทำหน้าเหมือนคนแบบ
อยากตาย
แล้วเวลาเวลาเวลาเล่นเล่นเครื่องใช่ไหมฮะเขาจะเล่นกันแคลอรี่นะ เป็นร้อยครับ โอเค
เกตยังไงคะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบ ก็
ยี่สิบเจ็ดดีไปอีก
เขากลัวเขากลัวเขาจะแบบเล่นเยอะเกินไปครับใช่
เพราะว่าเขาสะสมมาเยอะ
มันจะหมดเร็วมันต้องใช้พลังงานค่ะ
เกณฑ์อะไรแก้ตัวไหมครับ
ถ้าไม่มีก็เป็นความจริงแล้ว
แรง
แต่ตอนนี้เกดผอมลงแล้วนะครับ
สองพันเซนสิบห้าไงใช่ใช่ก็ก็ไม่แก้ตัวเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่ผอมง่ายก็ไม่ชอบออกกำลังกาย
โอ้ รัฐ
ก็ชอบค่ะเพราะ ก็ใครๆก็ชอบอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นหมอ
ที่ออกมาค่ะก็ไม่แปลกเพราะว่าคนเราก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
น้องไอซ์นะครับน้องไอซ์เป็นคนไง ไม่ได้หรอก ที่ดูสังเกต